สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่ศาลเจ้า ทีกง เล็กๆแห่งหนึ่งนะครับ นี่เขาเขียนว่า ศาลเจ้าทีกงตลาดสวนหลวงนะครับ ผมเจอข้อความผมอ่านให้ท่านฟังเลยนะครับ ศาสนิกชนทุกท่านที่ได้มาสักการะองค์ พระที่ศาลเจ้าทางศาลเจ้าขอความกรุณาไม่นำสิ่งต่างๆไปคล้องหรือห้อยองค์กิมซิงของเจ้าแม่ กวงอิมเมี่ยวหวบหุกโจ้เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความชำรุด เสียหายแก่องค์กิมสิงเจ้าแม่ ทางศาลเจ้าหวังว่าท่านจะให้ความร่วมมือปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดและขอขอบพระคุณ เป็นอย่างยิ่งที่ทุกท่านให้ความร่วมมือและเกื้อหนุนศาลเจ้าเรื่อยมา ทางศาลเจ้าขออวยพรให้ทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความสุขความเจริญในการงานหน้าที่สุขภาพแข็งแรงครอบครัว อยู่เย็นเป็นสุขนำมออนีทอฮุกนะครับ นี่ เข้ามาชมศาลข้างในกันเลยนะครับ นี่คือศาล ทีกง สวนหลวงนะครับ นี่คือเหล่าปึงเถากงกับทีตีแปรบ่อนะครับ ทีตีแปรบ่อคือเทพยดาฟ้าดินนะครับ อยู่ที่สวนหลวงนะครับ และดูวิวข้างๆสวยงามเลยทีเดียวเห็นไหมครับ และนี่ก็มีเสียมสีมีเฮ่งเจียด้วยนะครับ มีเสียมสีแสงเสียมสี แล้วก็อันนี้กวนอิมนะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ท่านดูสิครับ งดงามอย่างยิ่งเลย แล้วนี่ก็โอ้เสียดายที่เฮ่งเจียโดนบังซะแล้วนะครับ ข้างบนก็สวยงามมี มังกรนะครับ ตรงนี้ก็เป็น เจ้าที่นะครับ เรากราบไหว้เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ ก็ผมก็กราบไหว้สาม สิ่งศักดิ์สิทธิ์สามที่ตรงนี้เลยนะครับ ก็ท่านผ่านมาก็มากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ณที่แห่งนี้นะครับ เรียกว่าเป็นจุดท่องเที่ยวข้างหน้าก็สวยนะครับ ท่านดู เห็นไหมครับ ความงดงามสวยทีเดียว โอเคนะครับ เชิญเพื่อนๆมา ท่องเที่ยวมาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นสิริมงคล นี่คืออยู่สวนหลวงนะครับ ก็ผมขอจบทริปนี้เพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีเงินใช้ไร้โรคาพาให้สุขสมบูรณ์นะครับ